สวัสดีครับผมโน๊ต บี พี แล้ววันนี้มาปะกับเกม The Sims สี่ ตอนที่มีชื่อว่าสร้างบ้านโดยสตังค์หนึ่งล้าน เฮ้อมันยังมาลงเรื่องเอาแปลงบ้านไปแล้วบัดใจกามันยังมาลงเรื่องแหมแล้ว นี่เหรอ มันน่าจะเป็นบั๊กของเกมอะไรอย่างสักอย่างหรือเปล่า โคมไฟนี่มันบังตะอ๋อหายแล้วเหรอ ซูมเข้าไปหาย เดี๋ยว ตะกี้มันปิดรีโมทมันลุกไหนมา อ๋อ เปิดเพลง เปิดวิทยุก็ว่า ใจคอมแล้วอย่างกดวิทยุงงกะ โย โย เพลงจะติดซิคลิตปะเนี่ย เพลง The Sims บ่ติดซิคลิตหรอกมั้ง จะเล่นคอมก็ว่าจะฟังเพลงเอาสักอย่าง ตอนตัดคลิปแล้วอะ <laughs> ผมบอกว่าใจสตังไปสี่แสนปลาย มันบ่ใจนะ สี่หมื่นปลายอันน่ะ มันก็สี่หมื่นเอ็ดใจ ห้าหมื่นเก้า ห้าลบออกให้เก้า ห้าเก้า สามหมื่นเอ็ดอันเนาะ Music Lover นะจ๊ะ ใครเป็นคนแต่งเพลงของ The Sims วะ ก็ม่วนอยู่เหรอ อยู่นอกบ้านบ่ได้ยินเสียงเพลง เฮ้ย วิกหาย วิกหาย มีวิกหายแวบๆ อยู่หน้าลำโพงเสียงเพลงก็จะชัดขึ้น ถ้าอยู่ไกลเสียงมันก็เลยจะเริ่มหายไป อันนี้คือความสมจริงของเกม The Sims สี่ มีรถเตียวกาย รถเตียวกายวะ รถมันเตียวกะ <laughs> รถมันหล่น เอากำแพงขึ้นนะ สวยไหม ก็สวยนะ มันแปลกๆอ่ะ อ่ะ แปลงหนทางเข้าบ้านเห็นหน่อย F F อย่าง F สอง F หนึ่ง ไม่ใช่ F สาม ปืนหญ้า ปืนมหิน เราจะเอาลายเหมือนเนี่ย ได้ก็น่าจะยาก เออ บัดเดย มันอยู่นอกเขตพื้นที่ มันอยู่นอกเขตความรับผิดชอบ อ่ะ ใส่ไป ให้มันดูบะโล่ง โห เดี๋ยวก่อน ปืนเฮาเป็นไม้ปาเก้ไปใจกา แล้วมันยังเป็น มันยังเป็นสีเจนี่ มันเป็นกระเบื้องยางไปใจกา เนี่ย มันเป็นเจนี่ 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 เอาลายสื่อก็เอาลายขวาง นี่ อันนี้คือลายขวาง ถ้าเอาลายสื่อก็ เอ๊ะ อันนี้ลายขวาง ลายสื่อ ลายขวางรู้สึกว่าจะงามกว่า ลายสื่อมันแปลกๆ อ๋อ เออ ห้องมันขยายได้นี่ แต่ห้องนี้มันบ่เต่า มันก็กำแพงมันบ่สื่อกันนะ เนี่ย มันโจ้ยไปหน่อยนี่ <laughs> โจ้ยแปดเบี้ยว อ่ะ เอาสักอย่างหนึ่ง บ่สื่อ บ่เปียง อ่ะ เอาอย่าง เลือกเอาสักกำ เนี่ย มันดึงมาได้แต่ เราจะบ่มีพื้นที่หลังบ้าน เดี๋ยวเราจะแปลงสวนน้อยๆ <laughs> เดี๋ยวเราจะแปลงสวนน้อยๆหลังบ้านสักหน่อย หน้าตู้ไปรษณีย์มาอยู่นี่ ไปอยู่หน้าบ้านพวกอะ เว็บ เฮ้อ ว่างไม่ได้เนาะ เต็ง แน่ <laughs> สีฟ้าสิ แปลกๆเนาะ ห้องครัว ห้องครัว ไฟบ่งามเลยอะ หน้าตรงหน้าต่าง โห ห้องนี่ก็มีทีวี กำลังมาหัน เดี๋ยวเนี่ย ทีวีน้อย อันนี้ห้องรับแขกไง เผื่อมีแขกมา แต่ผมเป็นคนบ่ต้อนรับแขกต่อใด สตางค์มันเหลือเนี่ยใดน่ะ อันนี้คือของติดติดตัวมาตวย ที่เอามาจากบ้านหลังก่อน อ่า สัญญาณเตือนควัน สัญญาณเตือนควันว่ะ สัญญาณเตือนควัน เอาติดไว้ไหน วางบ่ได้ เออ บ่ได้ เตามินี่ เตาอยู่กลางเลง แล้วจะติดยังไงน่ะ มันอยู่ในห้องนี่มันกำลังว่าใจได้อยู่ก้า ความจริงเครื่องตรวจจับควันมันต้องอยู่เหนือเตาเนาะ แต่มันติดเพดานบ่ได้อะรุ่นเนี่ย ซั่นในเมื่อสตังค์มันเหลือ เดี๋ยวเราจะแปลงเพิ่ม ลองดูห้องสำเร็จรูปมันยังเก่า อันนี้ห้องญี่ปุ่นมากๆ เพราะว่าอันนี้มันเป็นแพ็คของ Snowy Escape มันก็ อันนี้มันภาคเสริมญี่ปุ่นอะ มันจะออกญี่ปุ่นญี่ปุ่น ในเมื่อพื้นที่ล็อตเนี่ย มันมีน้อยเดียว เราก็ต้องต่อจั่นเพิ่ม หรือว่าอันก็ลงไปจั่นใต้ดิน จั่นใต้ดินมันลงได้จั่นเดียวมันก็ เอาห้องอย่างดี อันนี้ก็ห้องครัว ห้องครัวมีแล้ว เราลองไปดูอย่างอื่น เฮ้ย ย่อ ว้าว ห้องแช่น้ำร้อน เอ๊ะ เจ็ดพันเก้าอ่ะ ลองดู ปุ้ม อย่ามาแจ้งแต่ว่า ประตูมีไหน ประตูหาย ประตูบ่มี เอาวางไปก่อน ตู้เก็บไวน์อย่ามีก่อ อ่า บา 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 บาน้ำ บาน้ำ อ่า เล้า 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 เล้าไก่ เล้าเป็ด เล้าหมู มาใจ คนละละละ คนละเล้า นี่มาเจอห้องอันนี้ ห้องที่ปรึกษาสถาปนิก มันก็เป็นห้องปรึกษาเกี่ยวกับการตกแต่งบ้าน มันเป็นภาค Home Decorator หรือว่าเราจะทำงานนี่ดี สร้างไปก่อน สว่างสดใส เดี๋ยวก่อน รู้สึกว่าเลือกผิดห้อง ห้องน้อยเดียว ห้องยาการเนี่ย ประมาณนี้ ประตูมีไหน ประตูบ่มี แปลงประตูคนเดียว เพราะว่ามันอยู่ห้องใต้ดินหรือเปล่า มันก็เลยบ่มีประตูมาฮื้อ เฮ้ย เฮ้ย มันลงใต้ดินได้แหมจั่นว่ะ นี่ซื้อเกม The Sims นี่มาบ่ฮู้กี่ปีกะ ก็หามาฮู้เนี่ยว่ามันลงได้แหมจั่น เอาอี มันลงไปได้กี่จั่น เอาอีดีกว่า อันนี้สองจั่นแล้วนะ ใต้ดินเนี่ย ถ้าเป็นห้างก็อันนี้เป็น บี หนึ่ง อันลุ่มนี่ก็เป็น บี สอง พอมาถึงหน้านี้ละหันมีสวนด้วยอะ แต่มันใช้พื้นที่เยอะมากเลย อยากแต่งสวนอะ วางประตูบ่ได้สงสัยต้องวางปื้นก่อน หรือว่าต้องตีกำแพงหัวก่อน มันบ่มีปื้นแต่แต่นะ เลยใส่ประตูบ่ได้ ต้องแปลงกำแพงตีกรอบก่อน ตีกรอบห้องใต้ดิน ให้มันกลายเป็นห้องหนึ่งห้องใหญ่ๆ แล้วก็ถึงจะใส่ประตูได้ เอาผมมาวาง เกิดปัญหาคือมันรวมกลายเป็นห้องเดียวกันหมดเลยอะ เพราะฉะนั้นจะต้องลบตีกรอบใหม่ ต้องตีกรอบก่อน ตีกรอบก่อนแล้วก็เอาห้องมาใส่ แล้วประตูมันก็จะมาตัว ขั้นใดจะเอาวางตังใด นี่ เห็นไหม เหมือนทางลับ เหมือนทางลับ เดินลงไป อ่ะ ใส่ฮาวขั้นใด จึง ฮาวขั้นใดกระจก ลงมาก็เจอบาร์ เจอบาร์แล้วก็เจอห้องซักผ้า ห้องซักผ้าแล้วก็ห้องอะไรอย่างเนี้ย แจ่น้ำห้อน แจ่น้ำห้อนแล้วก็ไปปรึกษา ปรึกษาแต่งห้อง <laughs> มีความน่าเชื่อถือก็ดิ พอเจ้าของบ้านนั้นคนฮับปรึกษาแต่งบ้านนี่เหรอ อินดี้ขนาดอะ อยู่คนตีคนดัง ตาสีกับแปรงก่อน เอาสีเรียบๆง่ายๆ สว่างๆห้องใต้ดินนี่ สีฟ้าอ่อน ก็เอาสีน้ำเงิน เออ สีน้ำเงินก็งามเหรอ <laughs> มันเข้ากันกว่านี่ คลิปมันจะสั้นๆหน่อยเนาะ เพราะว่ายังงงๆอยู่บ่ฮู้จะไปทางใดต่อ เดี๋ยวคลิปหน้าเฮามาว่ากันนำกำ ว่าจะไปทางใดต่อ จะขึ้นใต้ลงเหนือ ไปใจจะได้ อู้ไปเลยละ อันถ้าใครชอบคลิปนี้ก็จะไปลืมกดไลค์กดซับให้ตัวเนอร์ครับ ปะกันใหม่คลิปหน้า พาร์ทหน้า ตอนหน้า
Says I crew babu maler Aibo ishla dressin shabu.